สบายดีพี่เพื่อนทุกทุกคนเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลยมาเดินเล่นตลาดอินดีอีกเช่นเคยเมื่อนี้มีโอกาสหนัดหนองสาวมายางเล่นเลยมายาง้านแวกินในตลาดอินดีนี่ละเนื่องจะวัาตลาดแห่งนี้มันไก่ไกกับที่ทํางานของขอยนะเลยมาเดินบ่อยเป็นพิเศษในวัน ยุดวันว่างจยางส่กระเดินเล่นเป็นสี่พี่น้องเลยอยู่แต่ในห้องกระเช้าตายมาเจอน้ำหอมก่อนอื่นเลยก็ต้องซื้อน้ำหอมไปติดตั้งในห้องก่อนพี่น้องเลยพัวห้องเม้นอัพแม่ <c oughs> ต้องซื้อน้ำหอมไปก่อนสักขวดหรือสักกล่องหนึ่งลังจากนั้นกระเดินต่อพี่น้องด้วยยางต่อ,อยางหาในกินไปเรื่อยพี่น้องเลยแต่ยังไม่ได้ซื้อดอกยางไว้เรอยก่อนวันที่ซื้อยังดีก็ยังโอ้พอกของกินลาย กองกินแสบๆนัวๆ,วๆลหลายอย่างพี่น้องเอยแถวนี่พาน้องพนอยงไปเรื่อยพี่น้องเอยบรรยากาศกระสีประมาณนี้เนาะบรรยากาศยาคํำคืนในตลาดอินดี้จัลันนี่เองนะะไม่ใช่อินดี้ดาวคนองนะฮะตลาดอินดี้จัลันตลาดก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะฮะพอดีเดินนี่แหละพอดีเดินบม่มเอยแล้วก็มีทีนั่งดื่มนั่งกิน หลังจากเดินได้สักพักหนึ่งแล้วก็กเดินต่ออีก <c oughs> เดินได้สักพักหนึ่งก็เดินต่ออีกพี่น้องเลย <c oughs> วันนี้ก็ขอตัวเดินไปเรื่อยๆก็เดินพี่น้องเด้อจงไดก็ฝ <f har> ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้องเลยวันหยุดบางก็สิประมาณนี้แหละเนาะ